หลังไง
สวัสดีครับพี่น้องแฟน เอฟ ซี นะครับที่รับชมช่องอาวแท็กซี่ หนุ่มบ้านนา นะครับ
ขึ้นนี่เมียใส่กับโทษถามไปเฮ็ดช่อง
ขอบพระคุณหลายๆครับที่ติดตามเนาะ เออ
เด้
ว่าอยู่ทั้ง เอ่อ
ก็บอกให้ต่อยอดเอา
บ้านเฮาเนี่ยประเทศไทยบ่ว่าทั้งอเมริกา
พอต่อยอดมันก็
เอ่ออเมริกาก็มีพี่น้องไทยลาวเฮานั่นล่ะ
คนสิบ่เบิ่งนะ เพราะว่าแสดงหลายบางทีเขา
นะครับว่าสิอยู่ทั้งแคนาดาแน
ไปลอก่ออกก้อนได้เบิดแล้ว
ผู้ไปอยู่ทั้งญี่ปุ่นทั้งเกาหลีใต้
บอกว่าของไปต่อยอดเอาอะไรเปลี่ยนป้า
อย่างสั่น นะครับไต้หวันน้ำแน่ หลายหมองหลายแก่นะครับ มื้อนี้ก็มีโอกาส มาซ้อมล่ำกัน
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออมาหาน้องไส้มาเรียนน้ำ
ท้ายแต่ว่าเวอร์ชันใหม่ของเรา
ลูกสาวตัว
โอ้น้องสาว
โอ้ยไอ้เขาเรียนมาแล้ว
ขอโทษว่าผิด
ไอ้เขาเรียนมา
น้องเพิงน้องเพิง เออน้องเอาน้องเอาเพิง
น้องเพิงเพิงหรือ น้องเพิงหรือไทย
เพิงหรือไทย มื้อนี้ปกติพากันมาไทย
ฮี ฮีไปนี่ฮีเนี่ย ฮีเนี่ย
เออ
ฮี
มันมันป่วยได้อเด้อ
อันนี้ทุกนี่ ของคนป่วยน้ำพี่น้องเอ้ย ว่าแต่ป่าห่มเลย
มันป่วยเด้อเด้อ
โบราณครับ
ได้เลยครับ
ออกจากโรงพยาบาลมาใหม่ๆเป่ากันอยู่นี่มีแต่ยกแต่ยาเต็มอยู่นี่ละ
โอ้ยโรงพยาบาลใหม่ๆมานี่แม่น้อง
เลยเสียบล่ำปัวกันสิได้พี่น้องกันเนี่ย
มันบ่
มาลำ
เพราะว่า
แม่น
ส่งติ
หาล่ำฮะ
มาลำส่งบ่
ล่ำส่งบ่เป็นส่ง
ส่งเอวส่ง
โอ้ย
ส่งสิยั่งคือบ่ยั่งนะผู้ผู้ป่วยนี่แม่ ส่งสิยั่งคือบ่ยั่งจริง
อันนี้กูต้องอกซื่อๆต้องมาก็จะได้แท็กซี่
เอาที่ แล้วว่ามันออกจากโรงพยาบาลมาว่าจะล่ำส่งปัวกันอยู่ที่
ก็เทเก่าเนาะ
ส่งไปแต่ยั่งบ่แต่นี้
กระเทยเก่าสิ
ก็เทเก่าด้วยนี่
เก่า
นี่นี่กระเทยไหมดิ
เทไม่ได้นั่น
เก่าเติบอยู่ด้วยนี่
อันนี้ก็น่าสิเป็น
เป็นกระเทยดีอย่างหนึ่งเนี่ย
ดีเป็นไร
บ่ได้สอบบ่ได้บ่ได้สอบบ่ได้บรรจุ
มีหยัง
เด้
อยากเป็นก็เป็นโลด
บ่อยากเป็นก็เศร้า
ไม่อยากเป็นก็เศร้า
นี่ห้ามกินห้ามเลย
เห็นเห็นผู้ชายก็
นั่งดีๆนะ
เอาเอาเชิญเชิญเชิญ
เห็นผู้ชายก็สินั่งประมาณนี้
เห็นบ่
จักมานั่งแนวไหน
โอ้ยมือมือคีย์บอร์ดโอ้มือเอกก็เรียน
เออ โอ้มือเฮโคเรียนก็มาเอาไส้เอา
สวัสดีค่ะอาจารย์มือแค้นซักนั่น
อ่าสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มือ เออเออ
ผู้ชายตัวนี้
อืมมื้อนี้สิพากันล่ำเรื่องหยังกันเนี่ย
แกงปลา
โอ้ย
ได้ยินว่าได้ยินว่าเจ้าแจ้งก่อนเนี่ยเป็นไม่อ่านไม่อ่าน
ก่อนเลยก่อนเลย
ก่อนล่ำไปส้มหันส้มนี่
เฉียด กับปลาไหล
เออ เริ่มเป็นไปล่ำ
เฉียดเฉียดโม่
จังหวัดนั่นล่ำจังหวัดนี่เอาด้านหลังเขามาก็มีพลคน
ชั่วโมง
มันจะเขาน้ำเขา
อันนี้จังต้มปลานิ่น
เอาด้านหลังเก่าคือบ่เดตั้งหัวเขามา คือหัวปลาไหลดิ
อันนี้เดี๋ยวบ้องเขาอะไรมาดิ
เออเอาหัวปลาไหล
นี่นี่
ไม่ได้ปลาปลา
เขามาเบิ่ง
นี่นี่
ไหลเยอะ
ใส่ปลาไหล
เนี่ย
โอ้มีดีบ่เรียนแม่นดีดิ
นี่นี่เขาอะไรวะเนี่ยนี่
เจ็ดโมงอะไร
โอ้บ่บ่เสือเบิ่ง
นี่
เจ็ดโมงอะไร
เอียนเอียน
เว้ย
เอียน
จะยานเนาะ
ผัดเผ็ดเด้อ เออต้ม
ไหวป่ะวะ
ฮะ
ไหวดิบๆขันใส่
โอ้เวลาแนวหักแตกยังบ่เลย
ก็เอียน
ขนาดพี่แต่แหกยังหักแตกบ่จัก
ก้อยวงแหวนสุดยอดเลย
โอ้ยก้อยกับข้าวโพดก้อยก็ได้ ก้อยจังได๋มาก้อยมาข้าวคนข้าวเดียวแต่อากแอแออยู่แม่พี่ตาแหกเลย
พี่โจก็หักมาแต่คุณ
พี่เจ้าก็
<coughs> สูเข้าใจเนาะ
ลำก่อนนะจะฟังไหมไหม
ก่อนไหน
ลำแต่งก่อนก่อนเจ้าแต่งไปลำหันลำนี่ขึ้นไปหมองไหนกับแต่งไปก่อน ลำลำลำเอาแค้นบ่เอาเอาเพี้ยนบ่
บ่บ่
ลำในดอกรถลำในดอกรถ
บ่บ่เอาก็ได้ดอก
ลำในดอกไปลำจังหวัดนั่นไปลำบ้านนี้บ้านนั่นแหม่ ลำให้
มัน
อันบริดอกบริเด่นมันนั่นฟัง
อืม
โอ้ว่าลำก่อนนั่นน่ะโอ้ยก็ว่าลำก่อนนั่นแน่ว่านี่แม่โอ้เขาเอิ้นลำก่อนลำคู่ตัวนั้นน่ะ
เออ ลำก่อน เออนั่นแหละลำครูลำก่อนนั่นน่ะ
โอ้ยผมก็คิดหาอยู่
มื้อนี้ผมเจ้าผมมีครูก็เอาใครเป็นครูก็ได้
บ่ต้องคู่ดอกบ่คู่ก็เป็นตาย้านแล้ว
มันคนละครู มันครูกันไหม เอาว่า
โอละนอ ละเอ้ย
เตโดเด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 
ลาก็ไป ลาก็ไป
ฮะ
โอ้
ลาก็ไปวะนะ
ของลาอยู่แล้ว
เว้ย
ก่อนก่อนลำ
ไอ้เอ้ยตัวอยู่ถึกเหรอ
เออ
โอ้ไอ้เอ้ยสิตัว
โอ้ โอละนอ ปูเอ้ย
เออปู
คือแม่งสั่น มาลาเอ้ยบ่
ว่าว่า
แต่แม่นว่าเด้อนางฟังเด้อเจ้าคุณพ่อศรัทธาสันสิพันละนาผมสิพันละนาเรื่องลำเด้อพอเมื่อหนึ่งนั่นข่อยไปลำทาบอแถวจังหวัดหนองคาย
น้องไข่น้องไข่ถูกต้อง
ซุ่มหมู่สาวมักหลายเขามาขอถ่ายรูปบางคนมาขอจูบบายแก้มบายผม
อืม พูดอ่ะ อืม
ข่อยก็เลยบายนมเพิ่นซาเสีย
เฮ้ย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  นมหยัง บ่ายนมหยัง
บายนมแหม่
นั่นล่ะนมไผ
เอานมกล่องเขาเจ้ามาให้กิน
โอ้นมกอง
หน้าเวที
เย็นๆนั่นน่ะ
นมกล่องเย็นไม่เอามาให้หน้าเวที
เอ้ว่ามันบ่ายนมคนที่น่ะเว้ย
โอ้ยเนาะ
โอ้บ่ายนมกองนี่ก็เย็นมีแห้งเลยเนาะ
กับมีแห้งมือ
เออเอาต่อต่อต่อบ่ายนม
เสามันขึ้นเดี๋ยวผมไปเสียงฝนพายุจะเข้ามา
นม
เนี่ย มันก็มีที่มาได้ไหมล่ะ
เออข่อยก็เลยบายนมเพิ่นซาเถื่อหนึ่ง
เออ
ออกจากนั้นข่อยกะเลยบึงไปล่ำเมืองยะลา
อย่าล่ะโอ้ลุงไต้ละบาดนี้
ใต้
อืม
จักว่าเสียงหยังว่าแตกอยู่ตุ่มตุ่ม
ว่าแม่นหยังละบาดแม่นหยังบาด
อันเขาเจ้าเอาบุญบอกไฟให้เลยบุญเขาเจ้าจุดจุดพลุไหม
โอตี โอ้บ่มันเสียงแนวอื่นโอตี
บอบอ
เสียงเสียงผู้
พลุ
อืมเอาว่าตึมตึม
ตุ่มตุ่ม
อืม ตุ่มตุ่มตุ่มต่อไป
ตุ่มตุ่มต่อไป
โอ้ย
โอ้
มาว่าน้ำข้นอยู่
โอ้แตกอยู่ตุ่มตุ่ม
อืม
คอยลดกุ้มหัวอกหัวใจคอยกระเนยหนีไปจากหันตัวพอ
เนี่ย ไปใช้บัตร
ออกจากนั้นคอยกลับไปล่ำต่อ
อยู่ใส่
อยู่เมืองสงขลา
เออสงขลา
โอ้ออกจากนั้นข่อยก็ไปล่ำต่อปุ่นดอกเด้อค่ำ
ไปทางไหน
ข่อยไปล่ำอยู่หาดใหญ่
อืม
ไปแวะกินต้มไก่อยู่ปัตตานี
โอ้ตั้งแต่วันก็กินต้มไก่อยู่เนาะ
โอ้ยกินอยู่
มันใส่หยัง
มันก็บ่แซ่บตี้แนวก็ต้มใส่ขี้เหม็น
โอ้โหเส้นเหลืองน่ะ
เขาเจ้าเขาเจ้าก็สิว่าแกงเลี่ยงคือไดบ่นี่
แกงเลี่ยงแกงเลี่ยง
ข่อยก็เลยบ่กินซ้ำดอกตัวพอ
เนี่ยเฮาบ่มักเนาะ
ออกจากนั้นข่อยก็ไปล่ำต่อพุ่นดอกเด้อคำ
ทางใดบาดนี้
ข่อยไปล่ำอยู่สหรัฐ
โอ้ไปฮอดสหรัฐพุ่นอ่ะ
สหรัฐ
รัฐใดวะข้อยคือบ่พ้อเจ้า
รัฐไปหั่นน่ะ
โอ้รัฐทางไปเนี่ย
มาสอบมาสอนมาสิไปใช้จักเทื่อเนาะ
โอ้ยจังหลักก็อยากรู้จักเนาะ
ไปล่ำอยู่สหรัฐไปล่ำอยู่ลาสเวกัสเมืองใหญ่ของเขา
เออเอา โอ้รัฐเวกัส
ข่อยไปเศร้าอยู่เนวาดา
เนี่ยเนวาดาก็ไป โอ้ยเนวาดารัฐใดเนาะนี่
รัฐรัฐเนวาดา
รัฐเนวาดา
อันละอยู่ข้างอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนั่นแหละ
ใกล้ๆนั่นแหละ
สอให้สอขาด
โอ้อยากรู้จักเนาะ
ท่านบารักโอบามาก็ยังเขามาชม
โอ้สมัยบารักโอบามาอยู่พุ่นอ่ะ
บอกว่าเสียงของผม very good มากๆแต่ว่าข่อยนี่หากฟังบ่เข้าใจข่อยก็เลยหนีไปจากหันตัวพอ
โอ้ยเกิด เออกลับจากสหรัฐแล้วบัด
ออกจากนั้นข่อยก็ไปล่ำต่อปุ่นดอกเด้อค่ำ
ฮอดไส
ข่อยไปล่ำอยู่ประเทศญี่ปุ่น
โอ้ ไปญี่ปุ่น
ให้
อาริกาโตนั่นบ่
ให้
ให้หลายติ
ให้คนละให้
เอาที่ ว่ามันให้จ่อหัว
อันนั้นซุ่มบ่อาบน้ำตัวนั้นให้โจหัว ไปล่ำอยู่ประเทศญี่ปุ่นไปล่ำให้พี่ยุนฟังอยู่สามคืน
ให้ บูเว้ยพี่ยุ่น
ขืนผมล่ำ ไปหลนต้องแย่
มันแย่ยังบัดนี้
ข่อยต้องเหลือแต่หัวโหลนขึ้นมา
คือว่าจังซั่น
เขาให้กินแต่น้ำซ่ากับอาหารญี่ปุ่น
สักพ่อหัวก็เป็นจังน้อย
รู้จักบ่ล่ะอาหารญี่ปุ่น
ไปมันยัง
อายิโนโมโตะ
อันนี้ละ เคยมาเด้อ
สี สี
สี
สีหน้านวลแค้นส่วนไว้ก่อนสะเดอ
ตอนนั้นนา
หลงตัวน่ะบ่สอบบ่เศร้าจักเที่ยดอก
เอาหลงกันหลงแค่นี้แหละพี่น้องเอาย่อๆจากอาอาเพิงไม่ยำกำลังซ้อมกันอยู่นะครับเดี๋ยวสิ
ว่าเสียวหนีมาฝากก็สิได้เอากอลัมน์มาฝาก
เอากันแล้วมาฝากขอบใจขอบคุณหลายๆเด้อเอาวันนี้ก็ขอบคุณพี่น้องแฟน เอฟ ซี หลายๆนะครับอยู่ดีไม่แห้งกันสุขทุกคน
อันอัน ฝากอันนั้นให้แน่
ฝากหยัง
ฝากช่องโลกของเผิงให้แน่เด้อพี่น้องเด้อ
โลกของเพิงเบิ้งช่องอาวแท็กซี่หนุ่มบ้านนาแล้วก็เบิ้ง โลกของเพิง
ช่องโลกของเพิง
น้ำแน่แล้วก็
และก็ช่อง
ซุปเปอร์เน่าชาแนล
ซุปเปอร์ยาว ชาแนล
ชาแนล
ซุปเปอร์ซุปเปอร์ยาวชาแนล
ชาแนล
ชาแนลภาษาเลยนะ
อันนี้แมว ครับสำหรับวันนี้กาผมสองคนสามคนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ
ช่องมันยังก่อน
ซุปเปอร์ย่อชาแนลเว้ย สองอย่างกอดมาเกาะเยอะเว้ย